สวัสดีครับลูกค้าทุกท่าน วันนี้มาพบกับการเปลี่ยนจอครับ Oppo F วัน เอส นะฮะ รุ่นนี้นานแล้วล่ะครับ อาการก็อย่างที่เห็นครับ จอทัชสกรีนได้ปกติครับ แต่หมึกแตกนะฮะ รุ่นนี้ก็ต้องแกะจากด้านหลังนะครับ โดยแกะข้างล่างก่อนจะมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับ แกะออกให้หมดครับผม แกะแกะแกะไป ก็เริ่มเลาะจากด้านข้างครับ เลาะฝาหลังออก แกะออกมาก็จะมีอย่างที่เห็นครับ ก็จะมีซิงค์ปิดช็อกเก็ตอยู่นะครับ เราต้องแกะซิงค์ออกนะครับ เพื่อที่จะถอดขั้วแบตนะฮะ เวลาที่เราจะซ่อมอะไรเราก็ต้องถอดขั้วแบตออกนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรนะฮะ เพื่อกันช็อตนะครับ ผมรุ่นนี้ก็จะมีแพรอยู่สองส่วนนะครับ คือด้านข้าง อ่า ตรงนี้แหนะผมชี้ครับ แล้วก็ด้านบนผมไม่ได้ชี้นะครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับ แกะออกมาก็จะมีสภาพจอแบบนี้ครับ หลังจากแกะเสร็จเราก็จะทำการเก็บกาวที่ขอบครับ เหลืองๆ สาเหตุที่ต้องเก็บกาวก็เพราะว่าเพื่อเวลาที่เราติดจอกลับไปจอจะได้เรียบติดกับ body เหมือนเดิมนะครับ และดูสวยงามครับผม อันนี้ผม test ก่อนนะฮะ ยังไม่ได้ติดกาวอะไรอ่ะ ก่อนที่เราจะประกอบเราก็ต้อง test ก่อน test ครับ touch screen ต่างๆ หรี่แสงสัมผัสได้ไหม ตรงไหนสัมผัสไม่ได้ฮะ ก่อนส่งงานให้ลูกค้านะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการทากาวครับ ถ้าเป็นตัวเครื่องสีขาวนะครับ ผมจะทากาวสีขาวหรือไม่ก็กาวใส แต่ถ้าเป็นตัวเครื่องสีดำผมจะใช้กาวดำนะครับ หรือหรือไม่ก็แล้วแต่คนสะดวกครับ กาวก็ไม่ต้องทาเยอะครับ บีบไปเรื่อยๆครับ เล็กๆพอฮะ อ่า เสร็จแล้วครับผม เป็นไงครับ สภาพเหมือนใหม่เลย ก่อนส่งงานลูกค้าก็เทสอีกรอบครับ ท่านใดสนใจงานซ่อม inbox มาได้นะครับ ทั้งในเวลางานและนอกเวลางานนะครับ ขอบคุณครับ